วิ่นระบาดรถโค้ง
สวัสดีครับพี่น้องปองปาย
กินรถไก่กูวิ่นแล้วบัดนี้
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL
เนี่ยหลับงัวจังไหนมา
ขณะนี้เวลาบ่ายโมงกว่าๆนะครับ
มามามาร่อง
มาเด้อมาเด้อมาเด้
จัดเปียกมาแม่รับหัวกับมี่
มาเด้อ พี่น้องเฮา
ขณะนี้บ่ายโมงกว่าๆครับ
ได้กินมักหลายได้หล่ะมาแม่
เกิดการหิวเกิดขึ้นครับพี่น้อง
ปักท้องที่ขาเมียเราดิครับ
เกิดการหิวเกิดขึ้นครับ
นี่แม่ ได้กินแม่
นี่เบิดแม่
รับหัวกับมี่มา
ครับอยู่หันละสัน
เกิดการหิวเกิดขึ้นครับกิน
โอ้ยเขามางาม มาเขาขาไปเบิ่งหมู่บ้านนี่ที่จัง
เขียวอยู่
กินเบียร์กัน
ข้าวหอดใช่เลยนี่
ฝากบนนมไป
มาแม่มากินข้าว
มามา
ไปว่าท่านไม่ย่อยเองนะ
แซ่บอาจารย์ มามามาพลปั่นพลปั่น
มันมันมีผักเนาะ
โอ้มีผักยากๆเลยเนาะนี่หาผักก่อนหาผักปลาตำมาก
จอดเก็บผักเล็บแมวนะ
นี่นี่
นิ่งเป็นหลับขยับเป็นเคี้ยว
จนเงินที่หิวแล้วเนาะแต่เวลาเพิ่นทุกคนกินเด็ก
หลับหัวคือบ่แซ่บมันไก่เคียงเนาะ
มันขาดเคียงได้หลับหัว
มันไก่เวลา
ตะมือเสาเนาะ
มันไม่หลับเลย
อ๋อตะมือเสานี่แม่
อืม
มาแม่
เดี๋ยวเรา
แก้วหิวเขา
ว่าเจ้ามันเจ้าอะ
อืม
โอ้ย ก็กินแต่ย่ำนอนหลับตัวนี้
ว่าแต่ตื่นยังวะ พุ่น ว่านานเด็กแนว
ปล่อยง่วงครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวนี้เป็นสามโรคที่โรคกันเนี่ย
โรคยังเนี่ย
มีโรคยังแน่
ตั้งจากเก่า ตั้งปวดฉี่ตั้งปวดเหี่ยวตั้งหิวนอน
โอ้ ทางมานอนอยู่บ้านเนาะ <laughs> ครับพี่น้อง
เป็นสี่โรคในลักษณะเดียวกัน
เอซี่มึง
จะล่องมากินบ่
โอ้ยนะมาได้กินข้าวเด้อ
ไม่ใช่บอกกิ๊กไข่เน่าไปยังไงนะ
อ๋อเพิ่น
ได้กินคำหน่อย
เพิ่นก็อยากนะโม
ปั้นดีๆ
ขอเส้นทองหลังละไป
โอ้ยคือบ่มีผัก
ไม่ขับอ่ะ จอดเก็บปลาถังหน้าจะบาทด้วยเพียง
ยอดครับ
หลับห้าครับ
รถกระแลนพี่น้อง คนยกก็กินไป
เพราะว่าไปเล่นเล่นไก่บ่มีเวลาที่จอดให้กินเลย
แมน นี่เหลืออีกร้อยห้าสิบกิโลฮอด
เป็นละบ้านงานเดียวนะครับ
เหนี่ยวใส่ส่งเอา
เอาไปฟังหัว
มาเด้อพี่น้อง
ปล่อยเขามี
น้ำไหม
ขอเราไปเถอะ
น้ำไหม
น้ำก็มีอยู่น้ำก็ได้แก้วละห้า
กินรถ
ชื่ออะไร
จริงๆน้ำหน่อยพูดละ
คำแรกเปิดธรรมดาครับคำแรกมันเปิด
เอามันรุ่นตาเดียวไปเลย
คำที่สองเลื่อนเลย แต่ยังเดียวไม่ผักครับ
ไปเดี๋ยวเกี่ยวไปเขา ไปเดี๋ยวเกี่ยวไป
กินยันบนเขาเรื่อยๆ อันนี้ครับ
ผมจะเกี่ยวเหรอเนี่ย
มาพี่น้องมา เปิดไปเลย
เออพี่น้องกินข้าวได้มั้ย
เอาทำซับเกี่ยวแล้วกันบ่มีเวลาเมียแล้วเงินให้ผู้เฒ่าไว้เลย
อ๋อ
เอาเงินไปสามสี่สี่สี่พันเอาไว้ให้ผู้เฒ่าเกี่ยวไง
โอ้ โอ้ย
อายุแต่
เห็นแต่แล้วมันบ่มีเวลาไปแม่
แย่
ว่าในผู้เฒ่าว่างในผู้ใดก็ว่าผู้ลุงผมผู้ผู้ผู้ยาบาลมา ผมเฮ็ดจังซี่ผู้ใดก็เฮ็ดเป็นตัวเฮ็ดหน้าแม่พะนะ
อืมเขาเจ้าว่างหั่น
เออผู้ใดก็เฮ็ดเป็นตัวเฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้าแบบกี่กันตัวนี้ว่าซั่น
เอาเงิน
บ่มีเวลาแม่
แม่เนี่ยเอาไปฝากไปกันแล้วเขา
เอาเงินฝากไปปฏิ ตากให้พร้อมเด้อสนอกตากให้พร้อมให้จะส่งไว้พร้อมไม่จะสิไปแก้มากิน
เราให้พ่อไปเนี่ย
โอ้ยมาถึงแม่มาคือหมูมีหางแลนอยู่แล้วนี่แต่ว่าจะมา
ยังแมวบ่
จะเจือนวางไหนแล้วแต่ที่ว่าระวางได้ก็ว่าตัวมันสนอก พี่ไก่ก็เฮ็ดเรื่องสั่นล่ะ
น้ำหน้าบ่ได้ไปเลาะ
บ่ายบ่ได้หยาบ่เพียงครอบผลหยากับเขาซ้ำซ้ำกัน
โอ้
บ่มีเวลาสิไปรอ
ก็เนี่ยแรงเราแต่ร่างเขาจะว่า
โอ้ยเจ้าไปหยังเนี่ย
รู้บอกครับว่าจะไหนเขาต้องยอมรับเอาเพราะว่าเขาไป
อัน
คนมายากครับ
หยาก็บ่ได้ไปตัดไปถางจัก
ถ้าถ้าบ่ได้เฮ็ดก็ว่าเขามากินอยู่นี่นะครับ ย่ำอยากได้ก็อยากได้หลายสิดิ นี่แหละคนว่า
เอาเขาเขาลงน้ำเงินอยู่เขาคนลงแห้ง
แค่นี้แต่ว่าเอาเงินไปคนนี้ละ
อืมอืม ใครจะเรา
ห้องทองห้องทอง
เขาอยาก เขาอยากเขาอยากแข็งด้วยเขาเขาไม่แต่พี่ไก่นี่แหละ
เป็นหยัง
เขาไม่ได้พวง
ได้กินข้าวหน่อยฮะ
เขาไม่แต่ปีไหนก่อน
พี่ชายนี่
หลอดตายหย่อนอยู่เด้อ
แม่น
ว่ารักชีวิต
มันตับปีขึ้นหลังก็จะกินเรื่องเอาดิช่วงนี้ขนาดนี้มันเถอะครับ
โอ้ยพาอยู่ไปแล้วเด้อ
แต่กินตำบงใส่ของแห้งกูกินมาแล้วใจ ของแห้งก็ตากไม่ใกล้ แต่ว่ามูนี่กินบัดเลยกระดงนึง ไปยิ่งหนูบ่ได้กินเขาบ่
หิวเขาบ่เนี่ย
หิวเขาแล้ว บ่ได้กินเขาแรกไปนั่นไปยิ่งหนูจนหอดตีสองจะตายเขาสุดตัวไป
บอกไม่ขึ้นอย่างนี้นะ
บ่ไหมเอ้ยจะมันแสบกักเด้อตำบงใส่เอาเขาเขาเขาแห้งลงส่งใส่กันจอดสด
แล้วเงินละ
เยี่ยมแปะแล้วเว้ยมึงลองแสบ
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน
มันจะตายก่อน
สิฮอดพุ่นละสี่โมงแรก เพราะว่าเหลืออีกร้อยห้าสิบกิโล
แจ้งงานไปเลย แจ้งงานไปเลยผมมา
แต่งงานรุ่นนี้นะ
นะครับ
ไปมุ่ง
แจ้งงานไปเลยมาได้ งานมาจาก
เจ้า เจ้าก็มีเสียงอยู่นี่เลย
นะครับ
อย่าไปนี่เรากองอะไร
อืม
แบบนี้ก่อน
โทรแบบ
โทรแบบโทรออนไลน์ยังออนไลน์
จัดใจกระเป๋าอยู่นี่เลย
ครับ โอ้ก็จะมันปุ๊บเนาะ
อืม
ยังจะปวดเงี้ยวก็ปวดจีวันนี้ที่ไหนจีจะเจ็บ
นี่ก็นี่ให้ส่ง
ตรงยางเดี๋ยวครับ
อย่างลำบากเลยเนาะ
ไม่อยู่ข้อเอา
บ่เราวันลงหน้าตั้งแล้วเราเนี่ย
เอาถึงตลาดกัน
เงี้ยวบ่ออกวะ
ตามมากินในยายดูก
นั่นน่ะมัน
เดี๋ยวหน้าตั้งนี่เหรอครับ
โอ้พออยู่ได้จังไงบ่มีขนมจิปะ
นี่ครับ
เราเอาขนมมากิน
เอาไป เอาไปสนามจอหาบาทก็ขนมขึ้นหาบาท
เออเออ
กินลาบขึ้นได้สองร้อยได้ลาบลาบสองร้อยได้ลาบ
เขาจอดขึ้นบาทเป็นเด้
มา ยายดูกตักหลายหา
ลาบสองร้อย แซ่บนะฮะกินข้าวทั้งรถจะเป็นแซ่บแต่ว่าพี่เดียวจะไม่มีผักปะ
มันกระสันหาได้ที่หมด
เปิดตัวเป้าเท่าต้องอีกเลย
ยางอีกบัน
โอ้บักท้องลงจากรถแล้วมาหันบักท้องก็ต้องขึ้นมาบักท้องลงแล้ว
กินข้าวแล้วก็ไปเบิ่งบ่าวเฒ่ามันก็หิวแล้ว บ่าวเฒ่าแล้วก็ยำกวบกวบกวบอยู่
บางอย่างให้อยู่ยังนั่น
อืม
กินกินกิน
ป้าเราเรากินไปจะเป็นโรคตับเหรอเนาะบ่าวเฒ่านี่เนาะ
มันจะแซ่บครับ
เออ
เอามาตะวันที่นี่
นี่หยัง
แสดงว่าบักบักรอบไปเอาขนมมาตะวันพิดา
ตะวันเดียวอะ
ขนมโล่งโล่งโล่งท่านนี่นี่
ขนมมาเนี่ย
โอ้ยขนมโล่งท่าน
แกกินบางหอยเดียวให้มันได้แซ่บครับ
ไม่มีพี่น้อง
เดี๋ยวจะได้หามาต้มกินด้วยกันนะ
มีมีพี่น้องไปบวชที่วัดเรียกขนมมา
พี่น้องทั้งพร
ไม่ป้าไม่ป้าผมไปทำเพิ่น
ทำยัง
ฮะ
ทำยัง
ทำใจ
ทำได้
กินเนี่ยประมาณนี้เป็นถุงเบียร์แบบนี้บ้าน
กินเขาอิ่มแล้วก็เลี้ยวหาของน้ำนี่แหละ
เดี๋ยวใจเย็น
จอดกลางทางกันเลย
เราก็จอดกลางทาง
จอดกลางทางกัน
บางท่านกระจอรถเหี่ยว
มัน
ปวดกันได้เดือน
จอดว่าจอดที่บอกว่าจอด
ปั๊มลงทั้งไก่
ขอบคุณอะไรครับต้องครับ
เขาครับนี่ครับ
เขาครับนี่ที่ในพวกผมไม่ชีวิตยืนยาวสู่ต่อไปอีกได้ขอบคุณอะไรครับขอบคุณครับ ขอบคุณกล้องของกล้องหน่อยกล้องนี้นะครับผม
คนละสี่สิบ
อุ้ย เล่นแบบก่อน
คนละสี่ค่าหน้าโปคิดค่าหน้ากินฟรี
พี่บอกครับ
อ่าฟรี
เอาคนละจีจิบเจ็บมา
อันเดี๋ยวครับมันแรงเบิร์เงินก่อน
เอามีเหลือให้เบิร์กันติ
เบิกอะไรเงินกับพันเด็ดกันเบิดเด็ดมันบวช
แสบหลายพี่น้อง โอ้พี่น้องอาจจะไล่ตาได้คลิปนี้เด้อรถแลน ครับขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
ค่าน้ำบ่คิดคิดแต่กับเขา
ก็เหมือนหา
ก็กันพี่น้องครับมาแรกอยู่กันทะลักครับ สอดแจกสอดหง ยิ้มไปจัดหวัง
โอ้ยดีได้พักไหม
กินน้ำกรด
ใจ พักกินกันบาทได้พักพักไม่ไม่กินเนี่ยกูจะบาทเนี่ย
กินอิ่มแล้วจะพอพักเมคาแดกดาก
ม่วนเลยต้องเรื่องถุงพลาสติกนั่นน่ะ
ต่อไปเขาก็เดี๋ยวหาของน้ำก้อนกัน
ไปห้องบัตร
ขอบคุณอาจารย์ใจนะครับที่มาอุดหนุน
ครับผม เอ้าทหารถอย
เฮ้ย กลับบ่
เขาล้มเมี่ยงพระอาทิตย์อีกแล้วถอย
โต้น้อยเพื่อน
ไปทับก่อน
ถอยทำก่อน
เอาทำมาไปลูก เอาแค่พื้นที่คือเก่านอนเลย
ทางนั้นมีปิ่งกบบ่มาแม่ปิ่งกบ มันเห็นรู้สึกได้ก็ข้าวเขา มันแสบหลาย
ช่วงสิปวดหัวแล้วล่ะ
หัวก็บ่ยังแม่แสบหลาย
ยี่บ่ยี่หวัง
กับเขาอยู่ได้แต่ว่าจะปวดปวดเยี่ยววะ
เดี๋ยวข้าก็จะ
ข้างนั้นปลูกแขนให้กันเนาะ
ฮะ
นั่นผูกแขนให้กันมา
ไม่ได้ก็ ผูกแขน
ปลูกแขนให้กัน
ผูกแขนให้หยัง
ผูกแขนให้อยู่ดีไม่แห้ง
โอ้
เห็นบอกเขาผูกแขนยัง ติดหลวงพ่อรวย
อันนี้อันมันมันอัน บ่สายเนาะ ดึงไปผลอาจารย์ พัดลมมันไม่สายนะครับ โอ้ยอยากพัดลมต่อ ระวังเด้อระวังมือขาดนะ โอ้คลิปเนี่ยอาจจะไล่ตาด้วยพี่น้องว่ามันรถมันแรงนะครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม
แล้วก็เถากันเต้เถาเมียขนมกินได้เนาะ
โอ้ยกำลังมาเนาะกำลังขึ้นรถมันมีอย่าง
มา
นั่น
ขนมเนี่ยก็ไม่กินเถา
อ้าวพอกันนั่นไปหอดบ้านงานครับพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณดีๆที่แห้งคุณสุขสุขคนนะครับ พอกันเมื่อแรกครับกันทรักนะครับสวัสดีครับ